ออกกำลังกายตอน อัลตร้าเทรลเขาค้อ เป็นการวิ่งเทรลที่จัดขึ้นในอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์บนเส้นทางวิ่งที่สวยงามท่ามกลางขุนเขาและวิ่งผ่านกังหันลมขนาดใหญ่ไปดูการวิ่งอัลตร้าเทรลเขาค้อกันครับ ออกกำลังกายตอน อัลตร้าเทรลเขาค้อก็จบไปแล้วนะครับ ถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอโดยเชอรี่บุญญาพร ออกกำลังกายเล่าเรื่องและผลิตสื่อโดยดรสุทธิพงศ์สุวรรณสุข ประธานเครือข่าย เอช อาร์ ซี อี โอ และประธานสถาบัน เอ็ม ดี เอ็ม ประเทศไทย คุณผู้ชมสามารถดูทุกตอนและติดตามดูตอนต่อไปได้ทาง ไลน์ at เอ็ม ดี เอ็ม ไทย ช่องออกกำลังกาย สวัสดีครับ